เดี๋ยว เอากดแล้ว เอา โอ้ โอ้โอ้ให้ตายดิถึงแล้วถึงแล้วอืม
ถึงแล้วครับผมนี่ครับผมห้องทำงานครับ
นี่ไงโอ้โหห้องทำงาน
นี่มีผู้ควบคุมครับผม นี่มือมิกของผมครับ
อันนี้เขาเรียกว่าน้องน้อง
น้องแมว
น้องแมว
ชื่อวายบ้อง
น้องไอ้บองไอ้บองไอ้บอง
ครับผม นี่ครับผม
ไอ้บอง
อ่ะ ไปที่ช่องของเองนะ
<laughs> ไปที่ชอบ อ่าแล้วก็มีอะไรบ้างนี่นี่นะครับนี่วันนี้วันนี้แบบคือแบบ
นี่คือห้องทำงานครับผม
คือมีเกียรติมากเลยแบบได้มาบุกบุกห้องของ
ครับ
ของอนายโอน
ครับผม
บุกบ้านของพ่ออนายโอน
ครับผม
<laughs> อ่ะนี่ก็มีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นห้องทำงานส่วนตัวครับผมก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับก็จะมี
โอ้ โอ้ให้ตายสิดูดูดูสำลี โอ้ เปิด
<laughs> นี่
เปิด
เท่ไหมครับ
ครั้งแรกในชีวิตที่ผมเคยเห็นเนี่ยโอ้ให้ตายสิสำลี
อืม
เล็กเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs>
<laughs> อ้าวมีอะไรบ้างมีก็คือเนี่ยคือคือคอมใช่ไหม
อันนี้คือคอมพิวเตอร์ครับผม
คอมพิวเตอร์ที่ว่าทำคลิป
เอาไว้ตัดต่อทำคลิปไลฟ์สดจัดรายการวิทยุจัดรายการลงเพจ
ตัดต่อตัดต่อคลิป เออ ครับก็มีมีวิทยุด้วยใช่ไหมครับทำทำวิทยุด้วย
นะครับผม ครับมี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 ด้วยครับผมครับเดี๋ยวก่อนก่อนเราจะไปเรากินอันนี้ก่อน
อ๋อ อันนี้อะไรครับ
อันนี้ลูกอมครับผมให้ตากล้องเราด้วยตากล้อง
ลูกอม ลูก
แหม
เขาเรียกว่าลูกอม
ลูกอมนะครับผมแต่ถ้าลูกเขยนี่โอ้
ลูกอม เอ้ย
เบื่อเหงื่อเนาะ
เอ้ย ความมาติด
อ่ะ เดี๋ยวกินก่อน
เขาไม่เขากินอย่างนั้นไม่ถูก
กินไง
เดี๋ยวเอานี่ออกกินอันนี้เอากิน <laughs> ได้แล้วหนึ่งช็อตครับ <laughs> นี่
แต่ก็อร่อยดีนะลองดู
ไม่ผม
ลองดู
เอาเอา โอ้อร่อยเฉย
รู้สึกว่าเราไปกันใหญ่แล้ว อ่ะโอเคครับผมนี่ก็คือห้องทำงานของผมเอง
ลูกอมครับลูกอม ครับก็จะมี ก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เป็นมิกเซอร์ในการปรับแต่งเสียง
ไม่อันนี้
อ๋อไมค์ครับไมค์โอ้ ตัวทีครับ
อ๋ออ๋อมิอันนี้มิกอันนี้มิก
ไมค์ ครับผม
แล้วก็แล้วก็ไมค์
ครับผมแล้วก็ถัดจากอันนี้มิกมิก ผมจะเอาไว้ อืมรำคาญ ตัดเลย
ก็ ก็จะมีแบบ แล้วก็อะไรครับนี่เขาเรียกอะไร อันนี้ขออนุญาตนะครับ
อันนี้เป็น อยากรู้ใช่ไหมสปอนเซอร์ครับผม
ครับผม สปอนเซอร์อ๋อ
ครับผมสปอนเซอร์เพจครับผม
อ๋อสปอนเซอร์เพจนี่ครับ
ครับผมเพราะว่าพี่ยังไม่ได้เข้าอันนี้เอาไว้ก่อน
โอเคครับโอเค
เขาให้มาสองเดือนแล้วครับยังไม่เอาออกให้เขาเลยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ทำคลิป
ครับก็ ก็ ในอันนี้คอมพี่ซื้อ
อันนี้เป็น mix คือตัวสำคัญที่เวลาร้องเพลงก็จะมีการ
อ๋อ
ใช้ไมค์ไมค์สายก็จะมีขาตั้งไมค์มีจอมีเมาส์มีแว่นตา
อ๋อ ขาตั้ง อ๋อแล้วก็จะมีอันนี้ซื้อพี่ซื้อมาแพงไหมครับ
ก็ แพงอยู่ครับผมรวมเบ็ดเสร็จนะตอนนั้นก็หลายหมื่นครับครึ่งแสน ชุดนี้
เนี่ยทุกคนทุกคนมาดูใกล้ๆอันนี้คือ
ครับ
อันนี้คือเนื้อเพลง
อันนี้เนื้อเพลงที่ร้องแก้ครับ
ที่อ๋ออ๋อที่แกะที่ที่แกะเพลงใช่ไหม
ที่จะทำใหม่ ครับผม
โอ้นี่นี่ครับนี่ครับ
ก็เดี๋ยวได้มีแน่นอนครับผลงานผลงานเพลงที่จะมาเร็วๆนี้
นี่ครับก็ อันนี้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 เดี๋ยว นี่ก่อนถัดไปก่อนเพราะว่าอันนี้ยังไม่ลงเนาะยังไม่ลงคลิปก็นี่ก็ประมาณนี้แล้วก็จะมี
ครับ ยังไม่ลง
เอ่อเครื่องพิมพ์
เครื่องปริ้นนี้เป็น
เครื่องปริ้นเอกสาร
เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่างานรายได้เสริม
อ๋อรายได้เสริม
ก็จะทำพวกรับทำส่งงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่เผาบ้านเก่าโกนจุกแม่ยายบวชพระใหม่บวชฉลองเณรรับทำหมดครับผม
อ๋อ อืม แต่งเมียน้อยแต่งเมียหลวงก็มีหมดโอ้ยตายสิ
ครับ รับปั๊มลูกบุญธรรมก็ทำครับ <laughs>
โอ้ยจบ โอ้ยหยับจะนับ
นี่ครับผมอันนี้คือห้องทำงานครับแล้วก็จะมีโน้ตบุ๊กส่วนตัว
แล้วก็ อ๋อโน้ตบุ๊ก
เอาไว้เช็คเวลาตอบคอมเมนต์ใครติ๊กๆเพราะว่าตัวนี้โคตรกินไฟพี่เอาจริงๆนะ
อืม อ๋อกินไฟ
ผมช่วงโควิดแรกๆเนาะ ปกติบ้านผมใช้ไฟอยู่ประมาณสามร้อย สี่ร้อยเปิดตัวนี้ทำงาน
สามร้อย
วันละไม่ประมาณวันละสามชั่วโมงมันกินมันกินไฟไปรู้ไหมเท่าไหร่
สามชั่วโมง เท่าไหร่
ขึ้นมาเท่าตัว
เท่าตัว
เจ็ดร้อยกว่า
อ๋อ
พอไม่ใช้อยู่ที่ประมาณสามร้อย ก็เฉลี่ยวันหนึ่งก็จะใช้ประมาณวันละสามชั่วโมงตัดตัดหนึ่งชั่วโมง เล่นอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ render อีกหนึ่งชั่วโมง
อ๋อ อ๋อ
ก็อยู่ประมาณวันเฉลี่ยไปวันละสามชั่วโมง
แล้วก็จะมี โอ้นี่ครับก็ความรู้นี่
ครับผม
แล้วก็มี
อันนี้เป็น กล้องครับผม
กล้องนี่ตัวนี้สำคัญเลยที่ทำคลิปใช่ไหม
ครับผมนำคลิปก็จะมี
อ๋อ
ไม้หนีบปกเสื้อตัวหนึ่งครับผม
นี่ก็
นี่สำคัญที่เวลาทำคลิปครับผม
อันนี้ขอขออนุญาตนะครับขออนุญาตจับดู ตัวนี้ก็โอ้โหคือกล้องถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับ
ครับ เอาไว้ทำคลิปวิดีโอครับเป็นตัวเก่าแล้วนะครับแต่ผมใช้คุ้มนะ
อืมคือเก่า
คุ้มมากตัวนี้เก่าประสบการณ์จริงตัวนี้
ถึงจะเก่าแต่ก็ใหม่สำหรับเราเสมอเฮ้ยได้แล้วหนึ่งมุก <laughs> เฉียบ
ครับผม เฉียบเฉียบจะนับ เกือบบาทแล้ว
ครับก็นี่ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้อันนี้
นี่อันนี้เป็น อันนี้เวลาออกถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ที่เราเห็นประจำก็คือจะใช้ไม้กันสั่นในการ
อ๋อ
ถ่ายมือนิ่งเพราะว่าโทรศัพท์ผมเป็น
เวลา เวลานี่ทุกคนครับสังเกตดูอันนี้คือไม้กันสั่นนะครับไม้กันสั่นเวลาเราไม่ได้ไม่ได้ถอนไม่ได้อะไรมันก็จะแบบสั่นแบบ
ใช่ นั่นแหละประมาณนั้นครับผม
เออสั่นจะรับตีเลย ก็นี่ก็ประมาณนี้แล้วก็คือไม้กันสั่นนี้ใช้ตัวตัวนี้ได้ไหมใช้กล้อง
<laughs> นี่ครับผม ไม่ได้ครับมันรับน้ำหนักไม่ได้มันรับได้แค่ประมาณ
ใช้ ก็ใช้ได้เฉพาะโทรศัพท์อย่างเดียว
โทรศัพท์ แล้วก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งโซนี่พอดี
อ๋อ
อยู่ข้างบนนู้นครับผมไม่ได้เอามา
อยู่ข้างบนก็มีสอง
มีมีสองตัว
มีสองตัว
ครับ แล้วก็มีขาตั้งสองตัว
อนาคตผมต้องผมต้องมีแบบนี้แล้วล่ะ
ครับ เชื่อไหม
เพราะว่า
เวลาเวลาผมอยู่คนเดียวผมเปิดเพลงโคตรเสียงดังเลย
เนอะ
ดูตู้ครับ
แล้วแล้วแล้วบ้านข้างๆเขาไม่เคลี้ยงจานเคลี้ยงแบบ
เขาเขา
อะไรแบบมาให้เลย
เขาก็คงไม่น่าจะ นี่หรอกเพราะว่าเขาด่าเราไม่ได้เพราะเราชินแล้ว
เพราะว่าบ่อยแล้ว อ๋อ
ปล่อยปล่อยมันเถอะ
เขาอาจจะด่าเราแต่เราไม่รู้
พี่คนเราจะทะเลาะกันน่ะมันมีสูตร
อืม
พี่รู้ว่าข้างบ้านชอบเพลงอะไรเราเปิดเพลงนั้นก่อนเลย
ไอ้ มีสูตรด้วยมีแบบนี้
เออข้างบ้านเขาชอบลิเกกล้วยหอมเราก็กระตรึมเลย
กระตรึมกล้วยหอม
ก่อนเพลงหนึ่งปุ๊บที่เหลือเพลงเราทั้งหมด
เออ
เราให้เจ้าเขาก่อนเออเห็นไหมนี่มันคือสูตรเขาเลยไม่ด่าเราเขาอาจจะด่าก็ได้แต่เราไม่รู้เราก็เลยคิดว่าเออเขาชอบดูลิเกกล้วยหอมเราก็เปิดเพลงกระตรึมของ
<laughs> อืม อืม
อ่า อะไรนะสุรพงษ์อ่าสักหนึ่งผลงานเพลงที่เหลือเราก็เปิดเพลงของเรา
อืม
เป็นการเป็นการนั่นนั่นแหละครับ
เออคือคือคือ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาสูตรนี้ไปใช้บ้างเผื่อเผื่อข้างบ้านเขาจะแบบ
นี่แหละครับผมนี่แหละ
แบบ
ใช่
ฟังได้อะไรเงี้ย
เราต้องเปิดเพลงให้คนข้างบ้านเราพยายามดูเลยว่าไอ้ข้างบ้านมันชอบฟังเพลงอะไรเปิดเพลงนั่งนอนสักสองสามเพลงที่เหลือของเราหมดเลย
อืม
เราซื้อใจเขาก่อนแรกๆเขาก็เออเขาได้ฟังที่หลังๆมานี่ของกูทั้งหมดนะ
โอเคครับ อืมโอเคอ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะมีอะไรอีกนะครับที่
อ่ะ ต่อไปก็จะมี นี่ครับ
นี่สติกเกอร์ก็
สติ๊กเกอร์ครับผม
นี่
นี่ครับผม
YouTube อันนี้คือสปอนเซอร์ใช่ไหมครับหรือว่าไง
อันนี้ เป็นติ๊กมียำที่ไปทำคลิปบ่อยๆแล้วก็อันนี้ซื้อเสื้อมาเขาแถมให้ก็เขามากับเสื้ออันนี้ก็เป็นหมูเห่าเครื่องบินนะครับสองอัน
อ๋อ ก็จะเป็น
นะครับผม
เป็นสปอนเซอร์หรือว่า
ครับผมอันนี้เป็นเป็นเป็นมายงคุกครับผม
มายงคุงโอ้ยอันนี้ของผมด้วย
โอ้ นี่ครับผมนี
ไอ้นี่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 โอ้ทุกคนดูสิ
่
เนี่ย
ที่จริงที่จริงตรงนี้จะเป็นจะเป็นจุดที่ผมเอาไว้ติดสติกเกอร์เลยนะ
อ๋อเวลาเวลามีมี
อ่าเวลาใครให้มาผมจะเก็บไว้อ่า
มีมีถ่ายทำอะไรเงี้ยทำนองนี้
แล้วก็ตรงนี้ แผ่นที่ผมวางไว้ว่าเออเฮ้ยตรงนี้จะเอาไว้ติดสติกเกอร์นะ
อ๋อ แล้วแล้ว แล้วแล้วแล้วพี่ทำแบบนี้ได้ไหม เนี่ยแบบเนี้ย คือให้มันภาพมัน
ผม ผมผมจ้างเขาทำครับอย่างของผมนี่อ่าเดี๋ยวมอบเลยแล้วกันครับ
อ๋อ
ขอบคุณที่มาเยี่ยมครับผม
อันนี้มอบเลยแบบโอ้โห
มอบเลยครับ เอาไปแปะฝาผนังบ้านหลังห้องน้ำก็ได้ครับผม
โอ้โห นี่ครับเอฟ ซี เอฟ ซี ครับ
นี่ครับผม
นี่ครับติดตามครับอนายโอนดีเจอนายโอนนะครับ
ครับผม บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเรียกเอ่ออนายโอนไม่มองมองได้ยังไงชื่อผมบอกอยู่ว่าเจเดียนะไม่ได้อนายโอนก็ผิดแหละเนาะ
เออ เออว่าอยู่
อืมนี่อย่างนี้แหละครับผม
นี่ครับก็จะประมาณนี้นี่นี่ก็ได้แล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาไปแขวนไว้แบบคือจะเอาไปอัดกรอบแล้วก็เก็บไว้ห้อยคอแล้วก็
นั่นแหละครับ
ทุกวันพระอะไรเงี้ย
ได้ได้ได้ครับได้ได้หมดเลย
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เดี๋ยวให้ดูครับนี่ โอ้โหอันนี้แบบสดๆเลย
สดๆเลยครับผมตัดสดๆเลยครับผม
คือ คือ ไอ้ที่ท่านเห็นนี่ก็คือแบบสติกเกอร์ของ ของมายองคุงนี่
นี่
โอ้โหเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ
งานตัดงานฝีมือครับ
คือแป๊บเดียวเนี่ยเมื่อกี้ผมผมบอกว่าผมจะมามาบ้านบ้านพี่เก เนี่ยแป๊บเดียวแกตัดแป๊บเดียวแล้วก็เอาไปติดฝาผนังอือหือ
นี่แหละ
โอ้โหถือว่าแบบมืออาชีพ
เราให้เกียรติทุกคนที่มาเยี่ยมครับ
มืออาชีพครับนี่ครับ สติกเกอร์
ก็นี่แหละครับผม
โอ้โห
นี่ก็คือห้องทำงานพี่ก็น่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่า โดยปกติผมก็จะตัดผ่านโทรศัพท์เป็นประจำ
โอ้
ส่วนมากจะใช้โทรศัพท์ในการทำคลิป ก็ประมาณนี้ครับห้องทำงาน
นี่ครับ
นี่งานพี่พี่แต่งเมียคนที่สามเมื่อไหร่บอกผมด้วย
ผมโอ้โหอย่าว่าแต่
ผมทำให้ฟรีเลยซองหนึ่ง
อย่าว่าแต่เมียที่สามเลยเมียคนแรกผมยังไม่มีเลย
อ้าว นั่นแหละเราก็ต้องแบบขยายพันธุ์เร็วๆอย่างนี้นะ
ไงตัวตามตรองมันเต้นเมียนปนกี่
โอ้หยาบเต๋อเด็กแค่นี้หายเป็นเมียคน
แล้วแล้วแล้วอ่าแล้วพี่โสดไหม ตอนเนี้ย
ถามว่าโสดเอาจริงๆเลยนะ
อืม
ไม่โสดครับ
ไม่โสดแล้วแต่แต่ก่อนโสด
ครับ โสดครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปมั่นผู้สาวมาเมื่อปีใหม่
อ๋อ โอ้ดีใจด้วยครับตบมือให้หน่อยครับ
ครับผม
<laughs> โอเคครับก็นะครับก็จะประมาณนี้เนาะในห้องนะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
ครับ
ข้างนอก
ได้ครับได้ครับ
ไปดูข้างนอกข้างนอก
ครับผมข้างนอกนี้จะเป็นในส่วนของห้องเอ่อห้องเอาไว้เวลามีใครมาก็จะพามาทำคลิปตรงนี้แต่ว่า
อ๋อนี่
ห้องยังจัดไม่เสร็จครับแต่ผมให้ดูเลยผมไม่มีปิดครับ
อ่า มาครับ
ตอนนี้เป็นเอ่อโรงสีแล้วครับผมเป็นสถานที่เก็บข้าว
มาครับ อ๋อ ก็ก็ ก็แป๊บเดียวเนาะเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ทำเป็นห้องรับแขกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีอ่า
นี่เดี๋ยวเรามาอยากถ่ายดีๆเรามีไฟหมดแล้วเรามายืนตรงนี้ก็ได้
อ๋อ
นี่ตรงนี้รอเลย ฉากได้เลยพอดีเลย
อือหือสุดยอดเลยครับเนี่ย
นี่ครับ ห้องนี้จะเอาไว้ทำเวลาผมทำคลิป
อ๋อ
สั้นๆเต้น
ทำคลิปคลิปแบบแบบไอ้นั่นอ่ะ
กิน เอาไว้แล้วก็ทำฉากละลายอะไรเงี้ย
ผมรู้แล้วว่าห้องนี้เอาไว้ทำคลิปอะไร คลิปไอ้นั่นเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ
<laughs>
<laughs> บ้าแล้วครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับ หยอกหยอกหยอกเล่นนะครับก็
ครับผมก็ห้องนี้เป็นลายยางครับเป็นห้องซ้อมดนตรีตอนนี้พอดีอุปกรณ์ดนตรีเอาออกนะครับผมพอดีจะทำห้องแล้ว
อ๋อ แล้วแล้วพี่ร้องเพลงแบบเป็นเพลงกันตึมอะไรแบบได้ไหม
กันตึมเคยเคยเคยเออไม่ไม่มีเลยแต่เคยร้องเล่นอยู่แต่ว่า
มีมีซอไหม แต่ผมเล่นซอเป็นนะผมเล่นซอเป็น
อืม
เล่นซอเป็นแต่แต่แต่ไม่มีที่แรกว่าจะเอามาอยู่
เสียดาย นะ
ว่าจะเอามาแต่
ถ้าเอามานี่ผมร้องเคาะครุได้เลยนี่
เอ้ยเดี๋ยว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 มีภาคสอง
มาโอเคครับผมยินดีต้อนรับ
ภาคสองภาคสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่พอมาใหม่ปุ๊บเดี๋ยวก็จะ คือจะแบบสนุกเลยตอนนี้
ครับ พูดจนเหนื่อยแล้วเรา
<coughs> ไป
หาอะไรกินดีกว่า
หิวข้าวครับตอนนี้ก็เดี๋ยวออกไปกินข้าวก่อนอ่ะเดี๋ยว
ไป เดี๋ยวเราต้องกระโดดเหมือนเดิม
มา
มาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง